กัดนะกัดนะไม่รู้อยู่หรือเปล่านะกัดวัดเลยอยู่ อยู่นะครับอยู่ ดู โอ้ อยู่นะครับอยู่ นะครับ ไซส์ นี่นะโดนมาแล้ว ปล่อยกลืนนะ ปล่อยกลืนนะตัวนี้ ปล่อยกลืน ตัดเลย นี่นะฮะ ชะโดไซส์ ประมาณ สัก นี่นะโดนแล้วนะชะโดถ่าน ชะโดถ่านนะตัวนี้ ไซส์สวย นี่ฮะโอ้หางขาดไปเลยครับเจอรี่ เกินหางขาดเนี่ยชะโดถ่านจริงๆนะตัวนี้ ดำเมี่ยมเลยฮะ ดูนะครับ ตัวไซส์ก็ประมาณ โลเดียวเองนะ นี่นะครับชะโดไซส์ นี่ครับชะโดถ่าน ไซส์สวยเลยนะ อันนี้นะครับสำเร็จแล้วนะครับวันนี้ <coughs> ตัวแรกนะครับชะโดถ่าน ให้แบบ นี่นะชะโดถ่านตัวแรก ของวันนี้นะครับ ไซส์สวย ครับถ้าเกิดเราไม่มี gripper หรือว่าไม่มี gripper กับ คีม ปลดเบ็ดมานะครับปลดปากมานะ เราก็ มีโอกาส บาดเจ็บได้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆเอาออก เนี่ยฮะ นี่ครับชะโดถ่าน มีเม็ดนะ มีเม็ดเหรอ ใช่ป่าวะ เสียงยังตุบเลยอ่ะใต้น้ำอ่ะ เม็ดขึ้นตุ๊บเลยอะ นั่นนะ นั่นนะถ้าเกิดใครเห็นเม็ดนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะตรงนั้นนะ ไม่รู้เราจะมีโอกาส โดน โฉบหรือเปล่านะ จะพยายามตียัดเข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่อย่างนี้เลยโอ้ย กัดเจือกระเด็นเลยนะ ว่าแล้ว นี่เป็นเหยื่อ ดำน้ำมั้งนะ เป็นเหยื่อจมโคงฮะ เพื่อจะ สนใจนะ เริ่มมีอาการนะเริ่มมีอาการ น่าจะกลับมาแล้วนะน่าจะกลับมาแล้ว ยังอยู่ในป่าเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาจนได้นะ เอาจนได้นะ ชะโดนะครับชะโด ดูนะ ว่าแล้ว เจอเหยื่อตัวนี้ไปนะ จมโค้งนะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาก่อนนะครับ ว้าว โดนแล้วนะ ชะโด นี่นะครับ เหยื่อ action จมโคลง แต่แบบใหญ่นะของชะโด นี่นะครับ กัดแบบ สองไม้เองอะไม่ระแวงเลย ดู นี่นะ นี่ กัดแบบไม่ระแวงเลย จมโคง นี่ เมื่อกี้ไล่ตบแต่ว่า ไม่น่าจะใช่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลองซ้ำอีกสักไม้นะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะครับชะโด ไซซ่านะ กัดเหยื่อจมโคง เหลามือนะครับ เหยื่อจมโคงเหลามือ โดนสองขอเลยนะ ขอบนกับขอล่าง ขอล่างเกี่ยวคาง ขอล่างเกี่ยวคางนะครับขอบน กัดเต็มคำเลยนะ แต่ว่าตัวที่ชาร์จ ไม่น่าใช่ตัวนี้มันน่าจะใหญ่กว่านี้ไหม ปลาหลุดมักจะใหญ่เสมอนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู เอาไป ถ่ายรูปข้างบนก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะฮะหมายนี้ เหยื่อจมโคง เรียบร้อย สำเร็จจนได้นะครับ เดี๋ยวยั่วๆหน่อยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ ถ่ายรูปในโทรศัพท์ก่อน ไปอวดเพื่อนนะครับ นี่นะครับไซส์สวย นี่ครับนี้ ค่อนข้างเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับก็โดน ไปนะครับตัวเหยื่อ action จมโคงนะครับ กับคัน10-20นะครับขึ้นง่ายสบายๆนะ นั่นไง ช่อนนะน่าจะเป็นช่อนตรงนี้ ไล่มากัด แล้วมาแล้วขึ้นตรงนู้นแล้วนะ มีโอกาส เจอตัวแล้วนะขึ้นมาจิบน้ำแล้ว นึกว่าจะไม่มีตัวขึ้นนะวันนี้ ย้ำไปนะที่เดิม กัดแล้วนะกัดแล้ว กัด แต่ไม่อยู่ ต้องตีย้ำนะครับ เก่งมือรอเลยเก่งข้อรอเลยนะ บอกแล้วเก่งข้อรอเลยนะ บอกแล้วว่าเก่งข้อรอเลยนะ ตามมาเอาจริงๆด้วยนะ ดูเก่งข้อรอเลยนะชะโด ไซส์กำลังซ่านะ เอาแล้ว ไซส์นี้นะ เก่งข้อรอเลย ขึ้นมาบนนี้ ไซส์ประมาณ นี่นะครับ ชะโด ไซส์ประมาณสักโล8โล7โล8นะครับ เดี๋ยวเรา ขอวางก่อนนะครับ นี่นะ เก่งข้อรอเลยนะฮะ จังหวะเมื่อกี้ ด้วยนี้ฮะ ชุดคันนะครับ10 20แล้วก็ เหยื่อใบพัดนะฮะ โอ้ กัดน้ำกระจายเลยนะ นี่นะลายชะโดเหมือนกัน ดูนะฮะนี่ลายชะโดเหมือนกันนะครับ แล้วก็กินข้อรอเลย ตัวนี้มีหลายตัวนะครับไซส์เนี้ย นี่นะ ไซส์ก็ประมาณแขนผมเนี่ยก็ตกจะประมาณนักโลครึ่งนะน่าจะได้โอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไซส์ประมาณโลครึ่งนะฮะ นี่นะฮะเก่งข้อรอเลย ใช้เหยื่อไปหลายชนิดมากนะฮะ ตั้งแต่นี่ กบยาง สารพัดนะครับแต่ มาเจอใบพัดเหมือนเดิมนะครับ ใบพัดเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ กัดเข้าไปเต็มคำนะครับ แล้วก็เก่งข้อรอเลยนะครับ นะครับเหยื่อสารพัดชนิด ไม่กินนะครับมากินตัวนี้ เนี่ยเก่งข้อรอเลย ไซส์ก็ สักประมาณ ตัวนี้ไซส์ก็สักประมาณน่าจะ โลครึ่งน่าจะได้นะโลครึ่งถึง โล8โล7นะ เมื่อกี้เราตีควนจนมันแบบรำคาญนะใช้ดูดำปีเลยนะ กัดเหยื่อตัวนี้ นี่นะฮะ ชะโด โดนเหยื่อตัวนี้นะครับเหยื่อใบพัดนะฮะ ตัวนี้นานแล้วที่เราทำเอาไว้นะตั้ง 2-3 ปีแล้วแต่ว่ามีโอกาสเพิ่งได้ใช้นะครับชะโดกำลังแบบ ไซซ่านะเขียวปัดเลยตรงนี้ นะ คอยดู จะโดนปลาหรือเปล่า แบบจมโค้ง โดนนะ โดน โอ้ตัวดีว่ะ ตัวดีโอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะอัดไว้ป่ะอัดไว้ป่ะอัดไว้นะ โอ้ ใส่ดีนะครับ จมโค้งนะครับ ตัวนี้โอ้โหโดนเลย โอ้ หนักมือเลยนะครับช่อนไซเขื่องนะฮะ กัดมาเลยนะ เต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่นะครับไซโล ช่อนไซโลนะครับ ตัวนี้ กัดหนักมือกัดหนักตึกเลยนะครับ นี่นะ ช่อนไซโล กัดเหยื่อ handmade นะครับไซโล ดู ยาว ยาวนะครับ นี่นะช่อนไซโล โอ้ นี่นะ ใหญ่นะครับ ดูขนาดคันเบ็ดกับ เนี่ยครับประมาณศอกนึงนะฮะ ประมาณศอกหนึ่งได้นะครับ ช่อนตัวนี้ กัดหนักตึกเลยนะครับตอนแรกนึกว่ากัดนึกว่าชะโดนะครับกับเหยื่อตัวนี้ผลงานเหยื่อตัวนี้นะ ความยาวประมาณศอกหนึ่งนะ ช่อนนะครับโทฟี่ของวันนี้นะฮะ นี่นะฮะ ว้าว นะครับไซส์สวยเลย นี่นะครับกับช่อนคลองนะครับไซส์สวยเลยนะฮะวันนี้ ดูขนาดลำตัว ยาวนะครับตัวนี้ ยาวประมาณศอกผมเลยนะครับ1 ศอก trophy ของวันนี้นะฮะนี่ ยาวประมาณ1 ศอก โอ้โห กัดหนักตึกเลยนะครับ กับเหยื่อ จมโคงนะครับ จมโคงตัวนี้ จมแล้วมันจะดิ้นนะครับก็ถ้าเกิดเราเกิด กระตุกกระตุกสร้าง action มันก็จะฉลับไปฉลับมานะ นะครับกับตัวนี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ช่อนใหญ่นะครับ นี่ฮะ ช่อนใหญ่ไซส์โลนะครับ